กระเด้งหลังกระเด้งดอกไปแข่งไหมแข่งจริงแข่งจริงแต่ว่าเพื่อนมันก็มีชีวิตเดียวไง ใช่ถ้าเอาออกชนะตั้งนานแล้ว ว่าเป็นคนทำ
ไอเดียว
ผมเปิดสอบ เพื่อนแน่นอน เอา มาเป็นขยงอย่างนี้ดาวทามาเป็นขยงอย่างนี้ไปวะ ปากปาเยที่เอาเพื่อน โอเคครับทางด้านเวสลีโอพาดนะครับยังไม่ตายครับซ้ำไม่มีตายแน่นอนศพออกมาจากตรงนี้ โอเค ไอเซิร์กเกิดมาแล้วครับ ไอเวสชุบไอเซิร์กมาแล้วครับเมื่อกี้บอกไอเซิร์กเกิดไอเซิร์ก โอเคครับทางด้านดาวบอกแล้วครับถ้าไม่เอาศพออกนี่ดาวจะกลับมากลืนร้อยนะครับทางด้าน JAK นี่ไม่เอาศพออกกันเหมือนเดิมครับภาพฉาย
พวกกูพยายามด้วยตอนไอ้เหี้ยกูเตือนเพื่อนตลอดเวลานะเว้ยการย้ายศพเนี่ย เนาะไอ้เหี้ยเราเตือนตลอดเวลาด้วย
เดิม อีนี่ก็ตัวฟรีนะครับ
พี่เป็ดขอเสียงหน่อยพี่เป็ด
มึงจะขอเสียงทำไมมึงไม่เห็นศพหรอ
พี่เป็ดเสียงหน่อย พี่เป็ดเสียงหน่อยพี่เป็ด
โอ้ยเห็นไหมครับมาเป็นขโยงครับ มาเป็นขโยงครับต้องรีบ้านครับทางด้านดาวทามาเป็นขโยง ดาวทามาเป็นขโยงอย่างนี้ดาวทามาเป็นขโยงอย่างนี้ ดาวทามาเป็นขโยงอย่างนี้ฝั่งด้านทางด้าน JAK นี่น่าจะทำใจลำบากครับ ข้างหลังนี่ทางด้านดาวเทาค่อนข้างเยอะมากครับ เล่นไม่เอาศพออกก็ต้องทำใจครับ โอ้โหสามเมอร์ครับ
ล้มไม่ได้
ต้องย้ายบ้านแล้วครับ Familie City ครับต้องเอาก่อนครับเวสลีโอพาด ชุบเพื่อนสวยมากครับ ถึงไม่ได้เอาเพื่อนออกแต่ว่าไม่ได้เอาศพออกได้ชุบเพื่อนก็ยังดี ไอจุกนี่ไม้ล่ำอย่างเดียวครับไม่เน้นเพื่อนครับเขาเรียกว่าสั้นๆว่าไม้อีโก้นะครับ ส่วนเวสลีโอพาดนี่ก็ไม้ไม่ใช่อีโก้นะครับไม้ชุบเพื่อน ทางด้านจุก JK นี่เขาเรียกว่าเป็นไม้อีโก้ครับกูจะตีอย่างเดียวกูไม่ชุบ ตัวปัญหาในวงไฟครับ ฆ่าตรงข้ามเถอะ ชุบเพื่อนเถอะตีอย่างเดียวครับปัญหาในวงไฟ
ไอ้จะหลุด
โอ้ตอนนี้โดนลื้อแล้วฮะ เอาลื้อครับโดนลื้อครับเวสลีโอพาดต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
เอาส่งไปเอาส่งไป
ตายอีกตายอีก
ชุบอยู่ยิงหน่อยชุบอยู่
ไอจุกตีอย่างเดียวครับไม่ทำอะไรเลย
ขอไฟหน้า
มาไปกลางเหรอ กลางกลางน้องเฮ้ยไอ้เหี้ยดอนปูนตี 2เดี๋ยวต้องไปดู ผมลง stream ตี 2นะ ตี 2นะ บอกไว้ก่อนต้องดูบอลอย่าลืมดูบอลด้วยนะน้อง
พี่ มันไม่ไหวแล้วพี่ มันไม่ไหวแล้วไฟหน้า
ไอ้จุกไม้ครับไม้
เฮ้ยแต่ว่าผมทางว่าผมว่าทางซุปน่าจะเปิดบอลดูได้ปะเนี่ย <laughs> หยอกหยอก หยอก
ไม่ใช่พรสวรรค์นะ ไม้ตีอย่างเดียวไม่ใช่ไม้ชุบ เออ เออ
เฮ้ยกูตีตายหมดเลยกูตีตายหมดเลยเอาสมองนี้ เอาสมองหน่อยเอาสมองหน่อย
ไอเวทไม่อุ้มออกอยู่แล้วครับเพราะไอเวทมันตัวทำเกมครับ จะให้เขามาชุบมาอุ้มออกไม่ได้ฮะต้องขาดเขาไม่ได้จริงๆครับ เวทลีโอพาด ตีอีกครับ เวทลีโอพาดตายหรือเปล่าปืนสม็อกแดกเลยครับโอ้ยตายหรือเปล่าเอ้าเรียบร้อยหรือเปล่ามือปืนสม็อกแดกหรือเปล่า ปืนสม็อกแดกไหม ยิงไม่โดนนะ
นักแข่งตอนนี้เป็นนักพากย์แล้วนะ
ใช่ครับ แอบชุบนะครับ ตรงนี้ เวทลีโอพาดจะซับนั่นถือศพเล่น ถือศพเล่น ถือศพเล่นหนึ่งศพโดนไอ้ลุงด่าแน่ ถือศพเล่นไอ้เหี้ย
ให้มายิงกับใครไม่รู้เล่นไปเลยไอ้แบงค์มานี่
โอ้ยมันเอาศพเพื่อนออกข้างหน้าเยอะลุง
แต่ผมชอบ megaphone ของซัมเมอร์มากนะไอ้เหี้ยผมชอบ megaphone ของซัมเมอร์มากนะคิดมาแจ๋วจัดอะไอ้เหี้ยชอบอะผมชอบนะชอบเลยอะแม่งลั่นดีอะคือทำให้เรากับกายที่แบบว่าไม่ได้เล่นเกี่ยวกับไมค์อะแม่งต้องมาเล่นกับพวกไมค์อะเนาะ ไอ้เหี้ยโคตรชอบอะ ชอบชอบชอบ
หลังบ้านมันเราเคลียร์ปะ
หนีพี่มันหนีมันหนีหลังบ้านเราหลังบ้านเรา
ชอบชอบผมชอบ เดี๋ยวถ้าจะเอาผมต้องไปขออนุญาตไอ้บอลก่อนครับถ้าจะเอาชอบชอบชอบ
เอามาเติมหลังบ้านมาหน่อย
อ่ะพี่ตีพี่ตีพี่ตีเดี๋ยวผมดันไปนะพี่ตีพี่ตีเดี๋ยวผมดันไปหลังบ้านมันอ่ะ
วางยิมพีได้ไหม
มันไม่มีคนชุบเลย
เออแล้วมึงมาเดินเฮียอะไรเนี่ยไอ้เสือส้มอ่ะ
พี่ตีกดไว้พี่ตีกดไว้ให้หมด สามกระบอกเนี่ยเพื่อนแห่มาแล้วเพื่อนแห่มาแล้วยิงกดมันไว้ดิ
ไอเวทนี่มันเป็นผู้เล่นที่แบบมองภาพดีมากนะมันอะเนาะ ชุบ
ฝั่งที่เราเข้ามา
ด้วย
เอาหน่อย JK XD ไม่ไหวมึงตึงจัด
เรากูมาแล้ว
ผมเชียร์ทั้งสองนะผมบอกผมพูดอย่างนี้แต่ผมเชียร์ทั้งสองนะ
โหลแท็กมึงเลยบ้ามันดิ
เรียบร้อยไม่ดูหลัง โอ้ปืนไอ้เหี้ยโดนล้วง
ไอตอนนี้เป็นคนที่โกหกใครยากจริงๆนะผมบอกเลย
เรียบร้อย
เชียร์ทั้งสอง แต่กูไม่เห็นมึงดูรีซอร์เลย
เสียไปไหน
ไอ้กระโจกไอ้เหี้ย
โอ้โห
นี่เสียมากเนี่ยมึงซ่อมรถควายอะไร
หน้าออกจากเชียร์ทั้งสอง เป็นคนที่โกหกไม่ได้นะ
แข่งเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
กำลังไปกำลังไปกำลัง
ใครบับวะน่ะ โอ้
ไอ้พัดเล่นพัดเล่นนะน้องชาย
คุยอะไรสัตว์เหี้ยไอ้ควายอยู่เมืองแฟนมึงเหี้ยโง่
เชี่ยเป็ด
บ้านหน่อย
อย่างลั่นเลย
ปากไปไหนเสียงไปไหนเสียงไปไหนมึงเสียงมึงไปไหนสัตว์เหี้ยขยะเสียงไปไหนสัตว์เสียงไปไหนเหี้ยเพียว
โอ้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 
เหี้ยขยะ
โอ้โหเออเออ
มึงแกล้งบ้า เสียงไปไหน
เออเสียงไปไหนถามไม่ได้เสียงไปไหน
มึงแกล้งบ้าป่ะหูดับเหรอมึงหูดับเหรอเหี้ยขยะให้กูตบบ้องหูมึงไหม
โอ้
โหขอเสื้อตบหน้ามึงไหมสัตว์
คิดว่าเสียงมาประกาศขายสังฆทาน
ให้กูตบปากมึงป่ะ
โอ้โอ้
ไปไหน
โอ้
กูขอกระชากคอเสื้อตบปากมึงเลยดิ
โอ้
มึงไอ้เหี้ยกาก
โอ้โอ้โห
ติดมือหน่อยอุ้มศพติดมือหน่อยช่วย
โอ้โหกระชากคอเสื้อมาตบ
ตรงนี้มีหนึ่งตรงนี้มีหนึ่งขอไม้หน่อยตรงนี้มีหนึ่ง
เพื่อนเมื่อกี้เนี้ยพี่กับเป็ดไปบัฟอีดอก
พี่กับเป็ดไปบัฟอีดอกอ่ะ
ผมได้อีขยายอีเสี่ยวเฉยๆพี่ยังไม่ได้ด่า
แต่พี่
ผมลั่นให้พี่จุก
ศพนี้
ตาย ไม่ตายได้
เดี๋ยวไปนอนดูมอนกับเมียดีกว่า <coughs> ไอ้เหี้ยติมันทายผลเป็นไงบ้างวะขอดูดิไอ้ติมันทายถูกทุกคู่ปะ
ปิดกล้องให้ครับ ให้ดู